ท่านแม่ทัพ คุณชาย
ติง เจ้าติดตามข้ามาหลายปี ข้ารู้เจ้ามีความซื่อสัตย์ภักดี ครั้งนี้เจ้าต้องรอยเข้าวิ่ง แม้ไม่ถึงกับประหาร แต่ก็ต้องเนรเทศไปอยู่ชายแดน ข้ารู้สึกผิด ต่อเจ้ายิ่งหนัก
ท่านแม่ทัพ ข้าขอตามไปรับใช้พวกท่านในปรโลก ท่านอาหก จงเป่า เรื่องนี้เพราะข้าเป็นต้นเหตุ ข้าตายหมื่นครั้งก็ชดใช้ความผิดไม่หมด
ไม่ได้ผิดที่เจ้า อย่าโทษตัวเองเลย มันเป็นคราวเคราะห์ของตระกูลหยางที่ต้องมาเปื้อนมลทิน แต่เราบริสุทธิ์ สักวันหนึ่งประวัติศาสตร์จะต้องให้ความเป็นธรรมกับตระกูลหยาง
ท่านอาสมเป็นชายชาตินักรบ ข้าละอายใจจริงๆ
เจ้าเป็นลูกของพี่สี เป็นลูกหลานของตระกูลหยาง แต่เสียดายข้าไม่มีโอกาสเห็นเจ้าทำพิธีกลับเข้าตระกูลมาเป็นขุนศึกตระกูลหยาง หลานชาย ถนอมตัว
ขอเรียนถามท่านแม่ทัพ ยังปรารถนาสิ่งใดอีก ผู้น้อยแม้บุกน้ำลุยไฟก็จะทำให้
ข้าขอแค่ให้ต้าซ่งสงบสุข ประชาชนพ้นภัยสงคราม ข้าตายก็ไม่เสียใจ
ท่านแม่ทัพ คุณชาย ท่านแม่ทัพ